Kick in ของบลู
กับใครอ่ะ พอส พอสกับ NuNew ใครนะ
ริวจินนี่ถอยจริงๆแล้วกติกาฟุตซอลเนี่ยต้องถอยห้าเมตรนะครับ
พอส อ๋อที่มาใหม่อ่ะเหรอ
ครับ
เวลา kick in เนี่ย
กูชอบเจเกอร์
แต่ว่า ผู้อื่นอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากขอให้ถอยลงไปอย่าไปยืนใกล้มาก
บอลขว้างของคิงทันเดอร์ประตูขว้างยาวมา มาเข้า ทางอยู่แล้วโอ้ยยกยกออกไหลหลังมาตีโก้โอ้โห
ได้ยิงสุดท้ายโดย ฝั่งของริวจินนะครับบอลไม่ตรงกรอบดูภาพช้าดีครับ โอ้โหดูครับดึง คืนหลังมาแล้ว ดูริวจินครับ บอลโดนไม่เต็ม
เออเออเออ
โอ้แต่อูอูนี่แกคล่องจริงๆครับ
ถ่ายเคยกูด้วยดิ
ห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ
เก่งครับเดินเกมขึ้นมาเก่งดึงเข้า
เหนื่อย
เหลี่ยมแล้วโดนบีบโดนบีบเก่งต้องแก้ไขแล้วครับ โดนโอ้โหโดนไปสวยสวยมาก